ช่วงที่สองกันนะคะขึ้นนะ ว่าแล้วก็ต้องหยุด นิ่งนิ่งนิ่ง เลยจะตกใจเสียงพลุไหมนะคะแม่แม่นะคะ พลุนี่ก็แบบโอ้โห แบบระยะแบบใกล้มากนะคะนะอ้าวอ้าวอ้าวแม่ปานนี้สั่นไปตามเลยนะคะนะ อ้าวอ้าวอ้าว ยังแบบใกล้มากนะแม่นะคะนะ อ้าว เออ เออ อ่าตะกอ
ดูอ่ะ ดูดิ โอ๊ย ดูอ่ะเออเออดูมองเลย
เออนั่นลูก
ดู
เออเจอเจอเออนั่นน่ะ
โอ๊ย
กลัวอะไรแค่พลุเออนั่นอ้าวอ้าวอ้าว
โอ๊ยดูหมด
โอ้ชุดที่สองนะคะนะ
อืม
เฮ้ย
หัวใจแป้นจะแตก โอ้ยแป้นจะแตก
อ้าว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  เฮ
หมดแล้ว
้ย
หมดหรือยัง
อีกชุดหนึ่งหรือเปล่านะโอ้ย
หายใจไม่ทั่วท้องเลยนุ้ยบอกเจอของจริงเลยทีนี้ คนอิ่มกินอิ่มเสียวเลย โอ้เนาะ
ดีนะปิดไลฟ์ไปก่อนเมื่อกี้ทั้งนั้นนะแม่ระทึกเนี่ย โอ้ ใครมาร้องเรื่องนะ
แม่
หมด เออมีร้องแบบคือเบาๆนะ แต่เขาไม่กลัวเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่า เพราะว่าแบบมีอยู่ด้วยเด้
จริงตกใจขี้แตกเขี้ยวแตกแล้ว
ไหนน้องหมาวะไปไหนแล้ว
อ๋อ ค่อยไว้ทีเว้ย
อ้าว อ้าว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 มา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 อ้าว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  เดินไปไหนนั่นเท่านี้อย่าให้มันเดินไปจับไว้ก่อน เอาโซ่ไหมนี่หรืออีกชุดหนึ่งนั่นนี่ ยังอีเออสั้นอยู่นั่น นั่น นั่น อ้าวอ้าวอ้าว เก้าชุด เดี๋ยวมาใส่โซ่ดีกว่า เอา เอ๊ะแม่ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว เอาใส่โซ่กันกัน
อันให้จะแท้จอนกรอบแล้ว
ฮะ
อันให้จะแท้จอนกรอบแล้ว
ใส่โซ่เลย แล้วเราเดี๋ยวจุดอีกนั่นน่ะเก้าชุดเลย ทั้งหมด
เดี๋ยวไป
ก็เก้าชุดนะ สี่ชุดเพิ่งจะสี่ชุดเองเห็นไหมมันจุดอีก มาขึ้นมาแล้วเออใส่โซ่เลยเลยโซ่จะใส่อะไรมาได้ตั้งแต่
เอา นี่
นั่นนั่นนั่น
โอ้ย
มาจับให้ เช็ดกันลูก อืม ไป มา ใส่ดอกยุงกับพื้นไปลองเยอะมา มาเร็ว
มา
มาเนี่ยเร็ว
เป็น มา
ชื่อมันอุ้ยไป ห้าชุดผ่านไป